จากข้อมูลนะคะเขาระบุนะคะว่า ความยาวของอวัยวะเพศชายโดยที่อยู่ในภาวะปกตินะคะ อยู่ที่ สามจุดหกหนึ่ง นิ้ว เส้นรอบวงนะคะ มีขนาดเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดหกหก นิ้ว และความยาวแข็งตัวเต็มที่จะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งหก นิ้ว เส้นรอบวงนะคะ มีขนาดเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้าเก้า นิ้ว
One, two, three, come on!
ช่วยตัวเองบ่อยๆ น้องชายจะใหญ่ขึ้นจริงไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ คำถามโลกแตกคำถามหนึ่งเลยนะคะ ที่เป็นปัญหาสำหรับคุณผู้ชายหลายๆคนนะคะ นั่นก็คือความรู้สึกว่าของเรามันเล็กกว่าคนอื่นหรือเปล่า ของเรามันเล็กเกินไปไหม ผู้หญิงจะชอบหรือเปล่า ถ้าหากว่าใครนะคะกำลังเจอกับปัญหานี้อยู่ หรือกำลังคิดว่าของเราเนี่ยมันเล็กกว่าคนอื่นหรือเปล่า ลองมาหาคำตอบกันในคลิปนี้นะคะว่าการช่วยตัวเองบ่อยๆ มันช่วยให้น้องชายมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือเปล่า ก่อนอื่นต้องพูดถึงขนาดโดยปกติค่าเฉลี่ยของชายไทยก่อนนะคะ จากข้อมูลนะคะเขาระบุนะคะว่า ความยาวของอวัยวะเพศชายโดยที่อยู่ในภาวะปกตินะคะ อยู่ที่ สามจุดหกหนึ่ง นิ้ว เส้นรอบวงนะคะ มีขนาดเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดหกหก นิ้ว และความยาวของอวัยวะเพศชายเมื่อแข็งตัวเต็มที่จะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งหก นิ้วเส้นรอบวงมีขนาดเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้าเก้า นิ้ว นี่นะคะ คือค่าเฉลี่ยของขนาดน้องชายของชายไทยค่ะ แต่ถ้าหากว่าของใครนะคะ มันเล็กกว่านี้ สั้นกว่านี้ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติค่ะ เพราะอันนี้มันคือค่าเฉลี่ยนะคะ เราอาจจะมีเล็กกว่านี้ได้ ใหญ่กว่านี้ได้ค่ะ ที่สำคัญคือถ้าหากว่าคุณนะคะ อวัยวะเพศของคุณสามารถใช้งานได้ปกติสามารถทำให้คุณมีความสุขในการทำกิจกรรมได้ ขนาดจะสั้นจะยาวไม่ใช่ปัญหาค่ะ และจากคำถามที่ได้รับบ่อยๆนะคะ จากหนุ่มๆนะคะ ก็คือวิธีการเพิ่มขนาดน้องชาย การช่วยตัวเองบ่อยๆ ทำให้น้องชายมีขนาดใหญ่ขึ้นได้จริงหรือเปล่า การช่วยตัวเองคืออะไร Masturbation การช่วยตัวเองคือการกระตุ้นความรู้สึกทางเพศของตัวเองด้วยการสัมผัสจุดต่างๆในร่างกายค่ะ เช่นหน้าอก อวัยวะเพศ หรือจุดอื่นๆนะคะที่ทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็ถึงจุดสุดยอดได้ โดยสามารถทำคนเดียวหรือจะทำร่วมกับคู่รักของเราก็ได้ การช่วยตัวเองถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ สามารถทำได้ทุกเพศค่ะ การช่วยตัวเองบ่อยๆ จะทำให้น้องชายใหญ่ขึ้น มันจริงไหม ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าลักษณะทางกายภาพของน้องชายหรือว่าองคชาตเนี่ย มันไม่ใช่กล้ามเนื้อค่ะ แต่ประกอบไปด้วยเส้นเลือดจำนวนมากที่ถูกห่อหุ้มด้วยชั้นเนื้อแล้วก็ผิวหนังค่ะ เมื่อเกิดอารมณ์ทางเพศนะคะ เลือดก็จะไปคั่งจนทำให้อวัยวะเพศมีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น การช่วยตัวเองบ่อยๆไม่ได้มีผลที่จะทำให้น้องชายมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ไม่ได้มีผลต่อเรื่องอื่นๆด้วยนะคะการช่วยตัวเองไม่ได้มีผลนะคะทำให้น้องชายใหญ่ขึ้นหรือว่ายาวขึ้นเพราะองค์ประกอบหลักของน้องชายหรืออวัยวะเพศไม่ใช่กล้ามเนื้อค่ะแต่การที่น้องชายมีขนาดใหญ่ขึ้นในขณะที่คุณมีอารมณ์ทางเพศมันเกิดจากการคั่งของเลือดที่อยู่ในเส้นเลือดจำนวนมากในน้องชายของคุณค่ะเมื่อคุณถึงจุดสุดยอดมีการหลั่งถึงจุดไคลแม็กซ์เส้นเลือดต่างๆก็จะมีการคลายตัวน้องชายของคุณมันก็จะหดกลับมาอยู่สภาพเดิมค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะแข็งตัวมีขนาดใหญ่ขึ้นยาวขึ้นขยายตัวขึ้นเมื่อตอนที่คุณมีอารมณ์เท่านั้นเมื่อมีการคลายตัวหลอดเลือดต่างๆคลายตัวถึงจุดไคลแม็กซ์มีการหลั่งเสร็จแล้วมันก็จะหดกลับไปที่เดิมค่ะ ก็จะเรียกได้ว่ามันเป็นไปตามกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมก็ว่าได้นะคะ เขาเรียกว่าพ่อให้มาค่ะพ่อให้มาแค่ไหนมันก็มีเท่านั้นค่ะและอีกองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้น้องชายของคุณแข็งตัวไหม แข็งได้นานไหมนั่นก็คือภาวะสุขภาพของคุณด้วยถ้าคุณมีสุขภาพที่แข็งแรงคุณก็จะมีอวัยวะเพศที่แข็งแรงด้วยเลือดลมไหลเวียนดีเลือดไปคั่งบริเวณน้องชายของคุณได้ดีอวัยวะเพศของคุณก็จะแข็งตัวดีแข็งได้นานแข็งได้เต็มที่ค่ะเพราะฉะนั้นขนาดของอวัยวะเพศมันก็จะเป็นไปตามค่าเฉลี่ยของพันธุกรรมด้วยค่ะขนาดของคนเอเชียขนาดของคนไทยมันก็คงจะไม่สามารถใหญ่ได้เท่ากับพระเอกหนัง เอ็ม วี แอฟริกาชาวต่างชาติที่คุณเคยดูมานะคะเพราะว่ามันก็จะเป็นไปตามพันธุกรรมของเราด้วยค่ะแต่การช่วยตัวเองนะคะมันมีประโยชน์ก็คือทำเสร็จแล้วทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายคลายความเครียดมีความสุขและที่สำคัญก็คือไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ไม่ไปทำให้ใครตั้งท้องด้วยนะคะ และอยากจะบอกคุณผู้ชายทุกคนนะคะว่า ขนาดจะเล็กหรือใหญ่ มันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการมีเพศสัมพันธ์นะคะโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงปัจจัยสำคัญนะคะก็คือความรักความเอาใจใส่การดูแลที่คุณมีต่อเธอค่ะถ้าคุณเล้าโลมดีดูแลเอาใจใส่เธอดีทำให้เธอมีอารมณ์สร้างอารมณ์ให้เธอได้สอดใส่แป๊บเดียวเธอก็ถึงฝั่งฝันได้แล้วค่ะปัจจัยหลักในการมีกิจกรรมทางเพศไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดค่ะแต่ขึ้นอยู่กับฝีมือของคุณมากกว่าและที่สำคัญนะคะขนาดของอวัยวะเพศไม่เกี่ยวกับความสามารถในการสืบพันธุ์ค่ะหากมีปัญหาอยากปรึกษา inbox เข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ